ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันราชประเพณีรอบที่สองครับ ครั้งนี้เป็นการประลองความสามารถทักษะยิงธนู โดยผู้เข้าแข่งขันทั้งสามตระกูลได้เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การแข่งขันครั้งนี้เรามีเป้ายิงทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันครับ เป้ายิงธรรมดา เป้ายิงรูปนก เป้ายิงรูปม้า เป้ายิงรูปงู โดยเป้าแต่ละชนิดจะได้รับคะแนนไม่เท่ากัน เมื่อหมดเวลาการแข่งขัน ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงที่สุดจะเป็นผู้ที่ชนะการแข่งขันในรอบนี้
หน้าที่ของแกก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น
การแข่งขันครั้งนี้มันไม่ใสสะอาดแล้วนะเอวา ลูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลี การตั้งใจแข่งให้ชนะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศนี้ได้
ลูกจะตั้งใจเอาชนะการแข่งครั้งนี้ให้ได้เสด็จพ่อ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว กระผมขอประกาศการแข่งขันยิงธนู ณ บัดนี้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
Sorry นะ ดอกสุดท้ายเป็นของหญิง
เกิดอะไรขึ้น?